แบบที่ก่อเนี่ยไม่แข็งแรง ก็ทำรั้วผมพังลงมาทลายเลยครับ ชอบครับเบอร์นี้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ The Renolution นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ได้ยินมาว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีประวัติมาไม่น้อยเลยนะครับ เรียนเชิญพี่เขาเข้ามาเลยดีกว่าครับอ้าวสวัสัดีครับโอ้โห
สวัสดีคร บโอ้โหเปิด เปิดมานึกว่าเป็นแบบรายการผีเลยนะฮะ บ้านนี้มีประวัติ
<laughs> พี่แจ็คครับ
<laughs> พี่แจ็คครับ ครับ
<laughs> โอเคครับพี่โดม
ครับครับผม
วันนี้ก็อยากจะให้พี่โดมเนี่ยครับพาทัวร์บ้านหลังนี้หน่อยแต่ก่อนจะเข้าไปทัวร์กันเนี่ยครับพี่โดมเดี๋ยวให้พี่โดมเล่าประวัติหลังนี้นิดนึงว่าความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ได้ครับ ได้ครับ ก็บ้านหลังนี้จริงๆเป็นบ้านที่ผมอยู่กับคุณแม่อายุมันก็จะอยู่ประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบ ปี ก็เลยรู้สึกว่าเออเราชอบบริเวณนี้นะ เราชอบ area นี้ คิดว่าเราจะ keep บ้านหลังนี้ไว้บนพื้นที่นี้ แต่เราจะต่อเติม
ครับ
แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่มันพังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยก็มีการไปติดต่อผู้รับเหมาหนึ่งขึ้นมา
ครับ
สุดท้ายแล้วก็พี่แจ็คครับเลยครับเพราะว่าหายไปเลยฮะ
หายไปเลย อืม
ทั้งงานระบบที่เละไปหมดงานประปางานทุกอย่างเลยครับ เหมาทิ้งงานแล้วอ่ะรั้วก็ไม่มีเกือบสองปีงานระบบไม่มีอะไรสักอย่างเป็นไงน่าไหว้ไหมครับ ก็ทำรั้วผมพังลงมาทลายเลยครับคือแบบที่ก่อเนี่ยไม่แข็งแรง
อืม
พอเทเข้าแบบเสร็จเนี่ยแบบมันพลิก
อืม อ่า
รั้วล้มหมดทั้งแนวเนี่ยสามสิบกว่าเมตรเนี่ยครับ
เดี๋ยวผมก็ต้องรบกวนพี่โดมเนี่ยครับพาทัวร์บ้านเล็กๆหน่อยว่าแต่ละจุดในบ้านเนี่ยครับเจอปัญหาแบบไหนมาบ้างแล้วก็มีคอนเซปต์ยังไงบ้างนะครับผม
ได้เลยครับ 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 ถ้าพูดถึงสไตล์บ้านเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบ contem อะนะครับ contemporary ร่วมสมัยไม่ได้
ครับ
modern จ๋าอะไรอย่างนั้น เพราะว่าผมกับภรรยาชอบแบบติดคลาสสิกคลาสสิกหน่อยอะไรแบบนี้
อืม อ่า
โทนสีเราเลือกใช้ของ
ได้เลยครับ
ที โอ เอ นะครับ ก็จะเป็นสีเดียวทั้งบ้านเลย
ทั้งหลังเลย
สังเกตว่าทั้งหลังเลยฮะสังเกตว่าบัวพวกนี้ถ้าบางหลังเนี่ยเขาจะเล่นสีบัวกับสีอาคารเนี่ยต่างกัน
อ่า ครับ
แต่ของผมผมรู้สึกว่าผมอยากให้มันมีความเป็นอิตาลีในยุคนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใช้สีโทนเดียวเป็น monotone ไปตัดกับบานหน้าต่างที่ก็เป็นสีขาวดู
อืม
clean clean เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ทาเสร็จทีแรกแบบโอ้ใช่ทาเสร็จเพื่อบ้านมันเก่าอย่างที่บอก
โดดเด่นเลย
ยี่สิบ ปีอ่ะสีมันโทรมหมดแล้วมันมีลอกมันมีอะไร
ครับ
แต่พอผมมาได้ ที โอ เอ ตัว Super Shield เนี่ย
อืม
ผม happy มาก เพราะว่าสีเขาพอทาออกมาเนี่ยสีรองพื้นก็ ที โอ เอ นะครับแล้วลง
ครับ
Super Shield เข้าไปเป็นตัว top สุดของเขาด้วย
อืม
มันได้สีที่แบบผมใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ
ลงตัวตรงใจอ่ะมันนุ่ม
มันนุ่มอ่ะเออมันนุ่มแบบ
อืม
สีมันนุ่มๆมันไม่โฉงชาง แต่ก็ไม่ได้ซีดแบบขาวเฉยๆเป็นขาวแบบมีรสนิยมยังไงชอบกล
ครับ อ่า
ชอบครับเบอร์นี้ ถ้าเกิดใครอยากผสมตามนะ ให้ไปกระซิบบอกทางทีมงานได้ว่าเอาสีแบบบ้านผมไม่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 ห่วงเลย
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นโค้ดสีให้โอเคว่าพี่บ้านพี่โดมใช้แบบไหนนะครับ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
โอเค
อ่าเสร็จก็มาถึงสีฝ้าผมก็ยังใช้สีฝ้าของ
ครับ
ที โอ เอ อยู่เหมือนกันครับ ทั้งหลังเลย
อืม
ก็อยากได้สีฝ้าที่มันเป็นเหมือนควันบุหรี่หน่อย off-white หน่อย แต่ก็จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวบ้าน
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวงานกำแพงเนี่ย ถึงแม้เราทาสีจริง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเป็นงานกรุผนังเข้าไปด้วยครับ
เป็นกลุ่มผนังมี texture ออกมาอีก
ใช่มี texture ออกมาอีก ก็จะกรุไปหมดพอมันตัดกับสีฝ้าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะสวยดีครับ
อืม
แต่ภายในเนี่ยเราก็ทาเพื่อปกปิดพื้นผิวไม่ให้หลังจาก
อืม
skim แล้วเนี่ยเขาเสียหายชำรุด
ครับ
เราก็ต้องทาสีปิดพื้นผิว ถึงแม้เราจะกรุก็ตาม
อืม
ใช่บางคนคิดกรุกำแพงเป็น double wall ไม่ต้องทาก็ได้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของ Super Shield เนี่ยเขามีเรื่องการความชื้นด้วยเขาปกปิดพื้นผิวด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยเกิดรามันขึ้นมาเป็นความชื้นซึมจากข้างนอก แล้วเข้ามาถึงไอ้ตัวที่เรากรุเนี่ยคราวนี้งานงอกเลย
อ่า งานงอกเลยครับ
งานงอกเลย
งานใหญ่เลย
งานนี้รื้อกันทั้งหลังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมปิดพื้นผิวนะอันนี้สำคัญนะข้างบนก็เป็นห้องนอนแหละครับ ก็แบ่งกันเป็นหลาย
อ๋อ
ๆ ส่วนทั้งส่วนที่เคยมีอยู่แล้ว
ทั้ง พี่โดมครับทั้งภายนอกภายในก็คือ Super Shield หมดเลยถูกต้องไหม ฮะ
Super Shield หมดเลยครับ
โอ้พี่โดมระวังครับ
ก็พอขึ้นมามันก็จะเป็นหลายทางแยกนะครับ
อืม
ไออย่างแยกไปด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เป็นสตูดิโอของภรรยาที่ต่อเติมจากโรงรถมาครับ
อ๋ออ่าครับที่ที่เห็นด้านนอกเนาะที่เป็นด้านบน
ใช่ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนแขก ซึ่งต่อเชื่อมไปถึงห้องนอนแขกอีกด้านหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะมีบันไดขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะครับ
อ่าเพื่อเชื่อมกันใช่ไหมพี่โดม
เพื่อเชื่อมกันใช่ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องนอนผมเป็นหลักเลยครับ ก็กำลังฝุ่นตลบอบอวนกันอยู่
อ๋อ
คิดว่าเราน่าจะไม่เหมาะเดี๋ยวให้ทีมไป insert กัน
อ่าหลายๆคนคงอยากเห็นห้องนอนพี่โดมแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ได้เลย เดี๋ยวผมพอบ้านเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายกันให้ดูอีกทีว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมีตอน after ด้วย
after ใช่ครับอยากเห็นตอน after แล้วพี่โดม
ใช่ไหมครับ ได้เลยครับ ความเชื่อจากประสบการณ์
<laughs> ครับ
คือบ้านเก่าอะครับ มันเป็นยุค ยี่สิบ ปีที่แล้ว ที่พวกนวัตกรรม พวกเรื่องเกี่ยวกับ กับกระเบื้องทดแทนหินอ่อนแบบแกรเนตโต้เนี่ยกำลังมาเลย
อืมอืม
แล้วก็พวกผนังที่เป็นงานเหมือนเอาวีเนียร์มาติดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ใช้มานะวันนั้น happy นะครับ แต่พอตอนที่เรารื้อบ้านจะแต่งใหม่ ของพวกนั้นน่ะ ใช้อะไรไม่ได้เลย
ใช่ต้องทิ้งอย่างเดียว
วัสดุทดแทนก็เลยเป็นโจทย์ที่เราคิดว่า มันคุ้มในระยะยาวจริงไหมเพราะว่าโอืเคมันอาจจะ
อ ม
practical ในเรื่องการปูง่ายการอะไร แต่ว่าพออายุมันมากขึ้นอ่ะ คุณค่ามันกลับลดลง
อืมครับ
แต่ของที่มันเป็นไม้จริง ๆ เป็นหินจริง ๆ แบบนี้ผมรู้สึกว่า โอ้สามสี่สิบปี ถึงแม้มันเก่ามันก็เก่าแบบ คลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยตัดสินใจว่าห้องนอนโดยเฉพาะห้องน้ำหรือพื้นที่ส่วนอื่นที่จะเป็นหินเราจะไม่ใช้หินเทียมเลย
อ่า ครับ
จะใช้หินอ่อนจริง ๆ
อืม
คราวนี้มันก็ตามมาด้วยความยากลำบาก เพราะว่าเราจะเอาผนังเป็นหินอ่อน ซึ่ง slab หนึ่งเนี่ยโอ้โหมันเป็นร้อยโลอะ
เรื่องน้ำหนัก
เนื้อน้ำหนักแล้วเราจะปูมันเข้าไปยังไงในขณะอย่างกำแพงใช้อยู่ หกสิบคูณร้อยยี่สิบ
ครับ
ช่างก็ปวดหัวเลยเพราะห้องน้ำปูไปเดือนครึ่งครับ
โอ้โห
แต่ต้องขอบคุณว่ามีปูนกาวจาก ที โอ เอ นะครับ ซึ่งเป็นปูนกาวโดยเฉพาะนะครับสำหรับที่จะ ยึดน้ำหนักหินแบบหนักๆแบบนี้เพราะว่าอย่างกระเบื้องเรารู้กันมันไม่กี่เซนเนาะความหนาไม่ถึงเซนด้วยมั้งใช่ไหมครับกระเบื้องประมาณครึ่งเซนแต่ว่าถ้าเป็นหินอ่อนเนี่ยมันประมาณสองเซนอ่ะยี่สิบมันหนาแล้วน้ำหนักมันเยอะแล้วถ้าเราไปปูโดยไม่ใช้ปูนกาวไปใช้ปูนปกติหรือปูนกาวที่ไม่ได้มาตรฐานนะมันลูดลงมามันดันแผ่นอื่นต่อๆมาคราวนี้ลงทั้งกำแพงเลยครับ
อืม ใช่ครับ ค่อนข้างหนา ใช่
อันนี้สำคัญผมก็อยากให้ทุกคนลองลอง concern ในเรื่องนี้สองมุมว่าโอเคถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันยัง timeless อยู่
อืม
ตามกาลเวลาไปได้เรื่อยๆก็กัดฟันใช้วัสดุจริงซึ่งเดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่ได้หนีวัสดุทดแทนเดี๋ยวนี้แพงเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
กระเบื้องดีๆก็โอ้โหเบียดกันมากับหินจริงเลยก็แล้วแต่ความชอบแต่ใช้ปูนกาวปูเพื่อความอยู่ยั่งยืนยงของบ้านของเรา
ใช่ครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ต้องเป็นถุงสีทองด้วยนะครับสำหรับที่เป็นวัสดุที่ต้องการความรับน้ำหนักสูง
อ๋อถุงทอง อืมต้องถุงทองเนาะครับก็จะมีส่วนของเรื่องการซึมอย่างตรงนี้ครับมันเป็นเรื่องของอาคารเก่า
เนาะ ใช่ครับ ครับพี่โดม อืม
เชื่อมกับอาคารใหม่
อ่า
ทีนี้มันจะมีเรื่องของการที่เราต้องต่ออย่างพื้นตรงนี้เราก็ลงกันซึมหมดเลยครับเพราะไม่งั้นมันก็จะซึมตามแนวที่ตัวอาคารมันเชื่อมกันแล้วก็ลงไปที่ฝ้าข้างล่างก็พังหมดเลยพอลงแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีซึมแม้แต่น้อยเลยครับอันนี้แนะนำนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า
อืม ใช่ครับ
สองศูนย์หนึ่ง Roof
ซิล
Seal นะฮะก็
ใช่ครับพี่โดม
ดีดีมากอย่างถ้าเรามองไปข้างล่างเนี่ยครับจะเห็นสระว่ายน้ำที่เก่าตามอายุบ้านเลยครับตอนแรกก็แอบเป็นห่วงว่าเฮ้ยเรามีมาต่อเติมพวกนี้มันกระทบโครงสร้างไหมเพราะว่าถ้าเกิดมัน
ครับ อืม
crack อะไรขึ้นมาเนี่ยก็โอ้เรื่องใหญ่เหมือนกันทีนี้พอตรวจเช็คโครงสร้างหมดแล้วเนี่ยยังอยู่ดีครับก็เลยคิดว่าเราจะต้องใช้ตัววัสดุที่เป็นปูนเฉพาะของเขาอะคือตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวสมัยก่อนอะเขาจะมีทางเลือกว่าปูปูเป็น
อืม ครับ
membrane ไปเลยเหมือนคล้ายๆเป็นผ้าผ้าใบอะครับแล้วก็ก็ค่อยปูกระเบื้องปรับพื้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้
อืมอืม อ่า
ที โอ เอ เขามีตัวเฉพาะเลยชื่ออะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ
Water Box ครับพี่ โดมใช่ครับ
Water Box นะโอเคก็แนะนำครับสำหรับงานสระว่ายน้ำแบบนี้เลยนะครับที่ต้องการจะ protect น้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะอันนี้แบบดีมากดีมากคือของเขาคุณภาพสูงอะ
อืม ใช่ อ่าพี่โดมครับตรงเนี้ยอ่าก็ใช้สีของ ที โอ เอ ใช่ไหมครับที่เป็นตัว Timber Shield ถูกต้องไหมครับ
ใช่เลยครับถูกต้องเลยครับที่สำคัญอ่ะชอบตรงที่ว่าเขาไม่ได้มีแต่แบบสีที่เป็นสีนิยมแล้วจำกัดอยู่แค่นั้นนะเขาสามารถผสมให้เหมือนกับสีตัวบ้านได้ด้วยเพราะเชิงชายนี้เชิงชายเดิมนะครับและเดิมจะเป็นสีแบบสีไม้อันนี้ผมก็พอได้สีตัวบ้านนิ่งแล้วทาตัวบ้านจบก็มาเก็บด้วย
อ่า ถูกต้องครับ
Timber Shield อันเนี้ยซึ่งมันสีสีทาไม้โดยเฉพาะสีเดียวกับบ้านเลยเนียนกริบ
สวยงามมาก
เนาะไม่เหมือนของเก่าเลยเนาะดูแล้วใหม่เลยอะ
ใช่ครับ ใหม่มากพี่โดม
แล้วเขามีสีทาเหล็กด้วยนะครับอย่างตึกห้องอัดผมถ้าเกิดเดี๋ยวเรากล้อง insert ไปเนี่ยจะเห็นว่ามันมีตัวระแนงเหล็กที่มันก็โทรมๆซีดๆตามอายุมัน
ครับ อืม
เราก็ผสมติ้นมาได้เหมือนกันทิ้นมาให้เหมือนกับสีทาบ้านหรือสีที่เราต้องการได้เลยครับผมสุดยอดมาก
อ่า สุดยอดมากพี่โดมครับแล้วก็นอกจากสีที่เอ่อที่ทาภายในแล้วที่เป็นเอ่อ
ครับผม ครับ
ที โอ เอ Super Shield แล้วเนี่ยในห้องพี่โดมเนี่ยก็คือยังมีในส่วนของตัวที่ใช้เป็น
ครับ
Duraclean A Part อีกด้วยที่เป็นสีที่สามารถเช็ดล้างได้เนี่ยสี่แสนห้าหมื่นรอบ
ใช่ครับคือก็ห้องนอนเราเองเนาะแล้วก็น่าจะเป็นอยู่เยอะสุดครับเพราะอันอื่นเป็นห้องแขกอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้มัน
ใช่ครับ
ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยเป็นสีทาภายในที่สเปคเขาคือแบบปลอดภัยกับสุขภาพ
แน่นอนเลยครับว่า option เขาให้มาเต็มก็คือในเรื่องของเรื่องของ
ครับผม
low วี โอ ซี นะครับผมแล้วไม่ว่าจะเป็นการเช็ดล้าง
อืม
สี่แสนห้าหมื่น รอบนะครับแล้วก็ดูดซับสารฟอร์มาลดีไฮด์ได้อย่างดีด้วยพวกพวกสารก่อมะเร็งจากเฟอร์นิเจอร์
อืม อืม ก่อมะเร็งโอ้และสำหรับเด็กเล็ก
ใช่ครับ
ๆ ได้ไหมครับ
ได้ครับปลอดภัยเลยพี่โดม
แล้วเด็กโตได้ไหมฮะ
ได้หมดเลยครับ
แล้วเด็กวัยรุ่นน่ะ
โอ้ได้ยิ่งได้เลยครับพี่โดม
<laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs> เดี๋ยวก็จะไปเรื่อยๆครับพี่โดมนอกเอ่อนอกจากจะสีที่ทาภายนอกแล้วก็ภายในแล้วเนี่ยเรื่องรวมถึงเรื่องเอ่อตระกูลที่ใช้อุดรอยต่อหรือว่ารอยแตกร้าวด้วยพี่บ้านพี่โดมก็ใช้หมดเลย
ครับ <laughs> ครับผม ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
นี่บ้านพี่โดมนี่แทบจะเป็นโชว์รูมสี ที โอ เอ แล้วนะฮะ
ก็ตอนนี้ผมกำลังหามุมติดขึ้นป้ายบิลบอร์ดให้
โอ้ย
ที โอ เอ เขาแล้วนะครับเนี่ย
โอ้ยดีเลยครับพี่โดมโหอย่างนี้
แต่แต่ผมแนะนำเพราะว่าเวลาคุณจะทำทั้งหลังนะครับ ใช้ Product อันที่มันมีคุณภาพ และมีลายของ Product อะ Product line เขามีครบหมด ที โอเอ
ใช่ครับ
เป็นผู้นำเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะ ตอนนี้เขาเป็นระดับภูมิภาคไปแล้วอะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่านวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันจะสอดคล้องกันหมดในทุก Product ของเขาครับ
ใช่ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบ้านพี่โดมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่บ่งบอกเลยว่าสีผลิตภัณฑ์ของ ที โอ เอ เนี่ยครับครบทุก solution ภายในบ้านเลยแล้วก็นอกบ้านด้วยทีนี้พี่โดมก็เดี๋ยวยังไงอ่ะทางทีมงานก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศบ้านพี่โดมอีกสักรอบนึงนะครับที่เป็นตัว before ก่อน
ได้เลยครับ
นะครับแล้วในส่วนของ after เนี่ยเดี๋ยวยังไงถ้าเสร็จแล้วทางทีมก็ขอเข้ามาเก็บบรรยากาศอีกรอบด้วยนะครับผม
ได้เลยครับ หวังว่าจะเร็วๆนี้
ก็ เออผมรอเลยครับอยากเห็นแล้วพี่โดม
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับ
โอเคเขาก็ยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินดูรอบๆโอเคครับพี่โดม
ได้เลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวผมคุยงานต่อเนาะขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับครับ
ผมลาครับสวัสดีครับ